ครับคุณผู้ชมครับศุภาลัยสร้างสรรค์โครงการบ้านอายุวัฒนะนะครับในสังคมคุณภาพของวัย 50 ปีขึ้นไป กับโครงการที่ชื่อว่าศุภวัฒนาลัยนะครับเป็นบ้านหลังใหม่สำหรับผู้สูงวัยทันสมัยมากๆเลยนะครับออกแบบฟังก์ชันการใช้งานครบตอบโจทย์ เรื่องของไลฟ์สไตล์และก็ความปลอดภัยของผู้สูงอายุนะครับติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เรายังอยู่กันที่โครงการศุภวัฒนาลัยนะครับ ศุภาลัยเวลเนสวัลเล่โครงการสำหรับผู้สูงอายุ 50 ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย และมีการบริการอย่างครบครัน ในตอนที่แล้วนะครับผมได้พาไปดูภาพรวมของโครงการมาแล้ว ตอนนี้ครับยังอยู่กันที่นี่ต่อเพื่อมาดูห้องพักว่าการออกแบบนั้นเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ 50 ปีบ้างในวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับยังอยู่กับดร.ประทีปตั้งมติธรรมประธานกรรมการบริหารของบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนครับ
เชิญครับนี่คือห้องตัวอย่างนะฮะที่เราจัดให้ดู
ครับ ครับ
ทุกอย่างที่เราให้เนี่ยที่บอก1,100,000เนี่ยรวมโซฟา รวมตู้
อืม
นะฮะรวมโต๊ะอาหารเก้าอี้อาหารชุดครัวเตียงตู้ทุกอย่างรวมหมดนะครับนอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างทีวี
ครับ ครับ ครับ
ตู้เย็นเนี่ยพวกนี้แต่ละคนซื้อมาเองนะฮะนอกนั้นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยรวมหมด
การออกแบบในห้องนี้เป็นยังไงเหมาะสำหรับผู้สูง
ก็คือไม่มีบันไดเลยพื้นเป็นพื้น้นุ่มนะครับห้องนอน
โอ ครับ โอ
นะครับเตียงนอนเป็นอย่างนี้เลยโต๊ะเครื่องแป้งที่นั่งแล้วก็มี
้ ครับ
ริมหน้าต่างเขาเรียกว่า bay window
อ๋อ
อันนี้สไตล์แบบ European หน่อยนะครับ
ประตูก็เป็นบานเลื่อนแบบนี้เลย
บานเลื่อนใหญ่เลย
ครับ
wheelchair เข้าออกได้สะดวกแต่ว่าไม่หนักนะครับเลื่อนได้สบายนะครับห้องน้ำก็ไม่มีบันไดนะฮะก็จะมีราวจับอ่างล้างหน้าก็แบบสอดเข้าไปได้
อืม
อันเนี้ย เครื่องมือใส่ wristband
ครับ
นะครับเวลาเดินไปที่ไหนเนี่ยหกล้มเสียงจะดังที่ Service Center
อ๋อกดปุ่มนี้ได้เลย
นะครับใช่
ครับ
แล้วดูปุ่มนี้นะดูปุ่มนี้นิดนึง
ครับ
ปุ่มสีแดงตรงนี้เนี่ยนะฮะกดได้มีฉุกเฉินหกล้มเนี่ยก็นี่ก็ได้
ตัวผมเองเนี่ยคือผมก็เห็นโครงการเนี่ยจาก
ครับ
ในไลน์กลุ่มเพื่อน แล้วก็มีญาติแนะนำก็ขับรถมาดูเอง อยู่ดีฮะที่นี่ออกซิเจนเยอะเดินออกกำลังกายทั้งวันทั้งเช้าทั้งเย็นปลอดภัยที่สำคัญนี่ safety ฮะ
อืม
กลางคืนก็มีทั้งพยาบาลอยู่ที่ศูนย์มีทั้งยามคอยดูแลตลอดเวลา
ครับ ดูแล้วการออกแบบของที่นี่คือเหมาะกับผู้สูงอายุเลยใช่ไหมทั้งพื้นที่เหมาะกับการใช้วีลแชร์สำหรับบางคนหรือแม้แต่ราวเกาะต่างๆ
ใช่ฮะก็มีหนึ่งวีลแชร์นี่มันสามารถเข้าไปในห้องน้ำได้เลย
ครับ
สองเขาก็จะมีปุ่ม Emergency เนี่ย
ครับ
รอบบ้านนะฮะฉุกเฉินขึ้นมาเราก็กดเรียกได้ครับ
อืม ใครที่สนใจกำลังดูทีวีอยู่ตอนนี้ อยากที่จะเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้เนี่ยตอนนี้โปรยังไงบ้างครับ
ที่นี่เราเป็นโครงการ CSR เราคิดเฉพาะเท่าต้นทุนเท่านั้นเอง ต้นทุนค่าก่อสร้างกับค่าเฟอร์นิเจอร์รวมกัน มัน1,100,000 บาทนะเราตั้งไว้1.3 ล้านแล้วก็ลดเหลือ1.1 ล้านก็ขายเท่านี้นะครับก็อยู่ได้ตลอดชีวิต
ครับ
นะหรือคนที่อายุไม่ถึง 50 ก็จะเช่า 30 ปีก็ได้ คิดว่า เหมือนเป็นบ้านพักตากอากาศแล้วก็อยู่ได้ในระยะยาวด้วย
คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะฮะก็เข้าไปดูได้เลยนะฮะที่เว็บไซต์ของศุภาลัยเวลเนสวัลเล่เข้าไปดูนะฮะในโครงการศุภวัฒนาลัยรับรองว่าคุณเนี่ยถูกใจและคุณจะได้รับบริการที่ดีอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้ขอบคุณดร.ประทีปตั้งมติธรรมมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ
ครบถ้วนนะคะสำหรับเก็บตกจากเนชั่นวันนี้ค่ะ